ยาพ่อบ้านคุณน้ำใสเด้อ อ่า อ่าวันวันที่สิบเอ็ดเนาะ อ่าเดือน
หายโศกหายโรคหายภัย ทุกายเยนะวะ
ก็เลยมาจังหันนำเลยแล้วก็ถึกถึกหน่วยถึกใส่
อาโตสาปริสาธรรม
สบายดีพ่อแม่ไอ้ไอ้น้องเบิดทุกคนเด้อมาพบกับสสีอีกแล้วสสีไส้บัวทอง สบายดียามเช้าทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณหกโมงหกโมงสี่สิบปลายนี่แหละเนาะตอนนี้สีก็ได้อยู่วัดทุกคนมื้อนี้สีก็มาใส่บาตรนะทุกคนเพราะว่าเป็นวันศีลสีมาตักบาตรกันสีมากับอีแม่ได้ทุกคนเลยสองคนตอนนี้อีแม่ก็ขึ้นไปนั่งแล้วเนาะสีก็มาเปิดคลิปทางนอกทุกคนบรรยากาศ อันนี้ก็คือ เครื่องใส่บาตรทุกคนนี่ เครื่องใส่บาตรอ่าของสาวลาวเนาะเสื้อสีกระบก เครื่องใส่บาตรของสาวลาวก็สิประมาณนี้ทุกคนเวลามาใส่บาตรก็สิมีอ่าติบข้าวเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือติบข้าวมีข้าวนำแล้วก็มีขนมแล้วก็มีเงินแล้วก็มีอ่าธูปแล้วก็เทียนดอกไม้ทุกคนเลย ตอนนี้ก็คือแบบเพิ่นกำลังอัน กำลังอัน เทสอยู่เนาะเทสอ่ะไผที่ว่าจะถวายข้าวบ่ถวายพาข้าวไปนี่หั้นนะ สิก็ได้ลงมาทางลุ่มพี่แหละมื้อนี้ก็คนบ่อยากหลายปานใดทุกคนเพราะว่ามันเป็นศีลที่ว่าอันธรรมดาเนาะบ่ได้แม่นศีลแบบ คือแบบอ่าช่วงเข้าพรรษาทุกคนถ้าช่วงเข้าพรรษาคนสิมาแบบใส่บาตรแล้วก็มีบุญหลายช่วงนี้ก็คือแบบ อ่างานบุญบ่อยากมีนะทุกคนเนาะเพราะว่าออกพรรษาเลยเด้ นี่ทุกคน บรรยากาศยามเช้าทุกคนอากาศอากาศตอนเช้าเย็นเย็นสิไปตลาดไปซื้อขนมมาทุกคนเย็นแห้งเลยนะ นั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็คือธรรมดานะเพราะว่าแดดมันส่องแต่ว่าถ้าขึ้นไปนั่งอยู่ทุกคนสิขึ้นไปไล่ขึ้นไปแต่งข้าวเนาะแต่งข้าวแต่งผ้าข้าวได้เพื่อถึกหน่วยอีกทุกคนถึกหน่วยก็คืออ่ะลงมาจังหันเนาะลงมาจังหันลงเพนหน่วยของสิก็คืออ่าหน่วย หน่วยสิบเจ็ดทุกคนเลยก็เลยมาจังหันนำเลยแล้วก็ถึกถึกหน่วยถึกใส่บาตรก็เลยมาในอีแม่มื้อนี้ค่ะทุกคนเลย บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ทุกคน บรรยากาศยามเช้าพร้อมกับน้องหมาทุกคน หลายเท่าไดหมาอยู่วัดสีนี่ให้ยังลูกหึ มาหาได้ทุกคนได้มาลิ่นน้ำให้ยังลูกหึ หึมาหาแม่บ่
สัพพะทังสัพเพเทวานุโมทันตุ
บรรยากาศยามเช้าเนาะ แดดส่องทุกคนคักคักอันนี้คือบ่ได้ฮ้อนเลยเด้อทุกคนเอ้ยอุ่นๆเนาะ อุ่นขนาดเลย
สาธุ
ตอนนี้เพิ่นกำลังอันถวายผ้าขาวอยู่เนาะสิก็ได้ลงมาทางลุ่มเพราะว่าได้แต่งผ้าขาวมาหยังขึ้นไปแล้ว
เอา เอาเนาะ
แดดส่องทุกคน
อ่าหลังจากถวายสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็บัดนี้แหละไว้พระศีลเด้อ
เอา ไปทุกคน ไปพระหัตถ์ศิลป์แล้ว ไปกันเลย บางคนก็หากะมาก็มีได้ทุกคนเด้
เนาะ
กำลังมาพุ่น
เออ
ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเทิงกันเลย
อ่าวันนี้พากันมาเฮ็ดบุญเด้อเด้อ เออผู้ใดเพิ่นสิ
ยัง <laughs> กำลัง
เอาบัตรเอาซองให้เนาะ
ฮะ
เอ่อมีซองอ่าบุญกองเข้าบ้านเก่งโจรกับบ้านหนองผือ
ดูแม่นแหละ
เอ่อเสียช่วยกันเนาะเอ่อจะได้บ้านเฮา
ไปทุกคนขึ้นไปเทิงกันเลย
บ้านเฮาเราเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสอง บ้านเฮาเด้อ บุญกองเข้าบ้านเฮาวันที่สิบเอ็ด สิบสอง วันที่สิบเอ็ดเนาะวันที่สิบเอ็ด พอไม่สิบเอ็ดค่ำ และแม่นาบ้านเฮาได้ไปสิไปพากันไปนั้น ไปกินไปทานหายาพ่อบ้านคุณน้ำใสเด้อ วันวันที่สิบเอ็ดเนาะ เดือนเดือนหนึ่ง เดือนเกียงออกใหม่สิบเอ็ดค่ำ บ้านเฮาแล้วไปกินไปทาน นำยาพ่อพมบ้านกุดน้ำใส ยาพ่อพมบ้านกุดน้ำใสได้ผลได้มรณภาพแล้วผลได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อ เมื่อเมื่อวานเมื่อซืนนี่เสียเนาะ วันที่สิบเอ็ดและ
ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหันตุ อัมหากัง ทิคาลตัง หิตายา สุขายา คาเต พระภิกขุสงฆ์ ผู้อยู่สุขเจริญ หมู่ขน้อยทั้งหลายขอน้อมถวาย กับ หายโศกหายโรคหายภัย ขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ
เอาในการไปมันก็มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายน้ำมันรถน้ำมันรางแหละ หรือว่าผู้ใดมีรถมีราง มีรถกระบะมีรถอย่างก็จะไปห่วงก็ได้เด้อนะโมตัสสะภะคะวะ อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง พุทโธวิสัจจยนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ ปุริสธรรมสารเทสัทธาเทวมนุสานัง ภวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก วิโกเอหิปั สิโกโอปนายิโกปัจจตังติตาโพเวโยเอติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโต ปะทังกะ ลาวาตังอิติปิสังกตมโนสิตวามุเนโตตันเต ภวันตุเตสยมังคลานิกาตวานากาธามุตุลังภวันตุเต คาลตะเกตุวาทาพิโลปิตามนังอติยตาภูตังปัญญา ติโตสิตวามุเนโตตันเตสัสสะภวันตุเต ลานิ โตปนันทาพุสขังวิพุตังไมเตพุเทนะเทระพุสเก วาปยาโตอิโทปเตสาวิสินา นานาทิวาตโนเอวังตวังวิสโยโห สยโสสยมัง อภราสิตาเปลังเกสิเสปะภาริโภคาเล สาภาโห
เอาเนาะ
ทานา
เรานี่ใจใจจะพาเนาะไป
คาปาโต ปโม
หาโมไปท่าห้ามนา
ทาติ นังกตังสุมังคลังสุภา
อันนั้นเขาพบ
ตัง
ผู้เรื่องใสเนาะ
กาสุขโนสุโม โตตาสุนิสังโฆปัจจานิโสปทังกินัง
ผู้ที่ผู้เช่าผู้เท่าใดก็แล้วแต่เนาะ ผู้ที่ ยันว่าบ่ได้
เอาเนาะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เววาสันตุสัพพะโลกเวนัสสันตุมาตาปัจจานิโนจตาโลธรรมาวะ อายุวันโน สุขัง ภาลังอาจารย์นำเดิม วิเมนาปุญญากาเมนาวุปัสสายาปุณตะละอาจาริโยภะกะละจามะ
ติดเข่าทุกคน อีแม่สิเพิ่นติดเข่าติดเข่า มันคือบทแจ้งเลย ไปเหรอไป <laughs> ไปไปพาสองสาวไปก่อน ไปทุกคนตอนนี้ก็ได้อ่าใส่บาตรแล้วก็ญาติน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวสิจะพาทุกคนไปเบิ่งธาตุพ่อเฒ่าเนาะธาตุพ่อเฒ่าใหญ่ทุกคนเลย เวลาที่สีมาวัดหรือว่าแบบใส่บาตรใส่อหย่างก็สิมาหาพ่อเฒ่าตลอดเลย มาหาธาตุพ่อเฒ่าเนาะ เมื่อยไหม Hello Hello บรรยากาศเย็นเย็นทุกคนเลยแบบมันแบบ อากาศมันดีหั้นนะอากาศมันดีบ่ถึงขั้นแบบจนสั่น แต่ก็แบบพอดีแบบคักๆ เจ๊เจ๊ <laughs> โอ้ จากผีสั่งนี่ใช่ไหม มันคือประเพณีนะทุกคนเนาะประเพณีก็คือมาตักบาตร ญาติน้ำแล้วก็สิมาหาพ่อเฒ่าใหญ่แม่เฒ่าใหญ่ผู้ที่อ่าล่วงลับไปแล้ว ตอนนี้แม่ก็กำลังแต่งขนม จุดธูปหาพ่อเฒ่า
ตัวมีปุญญาปะสุตังวานาภาคาวันติ อายุดีมีสุขาสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการในสุขภาในลำในลอยไว้พบปัญหาไว้พระอันให้ปีปอบประเด็นมากายปีปลายประเด็นมาใจคนเก่งปีปลาไม่ก็ไข่ปีปลาปากาอยู่ดีมีให้มันจะเนื้อมันเนื้อสาธุ
ทุกคนและตอนนี้สิก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ อีแม่เพิ่นยังบ่ได้มานำเลยทุกคนเลยเพิ่นอัน กินกินข้าว สิก็ได้มาก่อนเนาะ ฮอดเฮือนแล้วทุกคนเป็นไงทุกคนลุคนี้งามอยู่อะสสิ <laughs> เดี๋ยว อันนี้ก็คือสุดไปบ้านสสี <laughs> สสีมาก่อนทุกคนอีแม่ยังไม่มาได้ ก็มาก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เก้าโมงยังทุกคนเก้าโมงยังแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือสีอยากกินข้าว สีจะกินขนมนี่แล้วทุกคนอ้าวฮะ ทุกคน ข้าวต้มอืมทุกคนเคยกินบ่ทุกคนข้าวต้มแบบนี้นี่ สงสัยมีคนเอาให้แม่เดี๋ยวนี้ อืมเอาใบอันใบตองเลยทุกคนเลย อันนี้ก็คือเอาใบตองเลยทุกคนเห็นฮะใบตองแบบใบตองแบบต้นไม้เนี่ยนะจักตองอย่างว่าสิกะลืมละ เคยเห็นอยู่เคยเห็นนี่แม่เฮ็ดอยู่ มาทุกคนลองซิมมึงเลย เนี่ยนี่แหละทุกคนเลยอันอัน วิธีการใส่บาตรของสาวลาวเนาะหรือว่าเป็นฮีตของประเพณีของประเทศลาวเนาะก็คือวันศีลวันพระศีลน้อยศีลใหญ่ก็ไปใส่บาตรเนาะทุกคนศีลแปดศีลแปดศีลสิบห้าแบบนี้นะ ศีลดับศีลเพ่งไปเบิด แต่ว่าสิกะ บ่ได้ไปทุกศีลดอกทุกคนเลยส่วนหลายแม่นอัน ยามเข้าพรรษาเนาะเข้าพรรษาหาไปเกือบทุกศีลเลยแบบบ่ให้ขาดนะแต่อันนี้ออกพรรษาออกพรรษากับคนก็บ่อยากหลายปานใด ก็เลยคนคนมื้อนี้ก็ถือว่าน้อยได้น้อยได้อ่าทุกคน ข้าวต้มสมัยโบราณ มาลองชิมมืออ้าวเพิ่นใส่ถั่วได้ นี่ อืมทุกคนสิอยากกินข้าวพอดีเลยที่บ่ได้กินนะอีแม่เนาะอีแม่เพิ่นกินข้าวก่อนเสียนปวดเบาก็เลยมาก่อน นี่ทุกคนมาซิมนำกัน อืม มันมาถั่วเพิ่นแต่ว่ารสชาติบ่หวาน เพราะว่าเพิ่นใส่แต่ข้าวเหนียวกับมักถั่ว จะแซ่บนะ อืมห่อแค่ใบตองเลยทุกคนนี่นี่ นี่ใครเคยเห็นบอกใบตองมาเนี่ยอืม ห่อแค่ใบตองนั้นนะ บอกไม่ได้ใบตองกล้วยนะ มาดูทุกคนมากินกัน ตอนกินคือแบบประมาณนี้เลย อืม มื้อนี้ก็ไปกันแม่สองคน อยากกินข้าว อันนี้ ขนมไม่ซื้อมาซื้อไปวัดทุกคน เซี่ยงไฮ้ โอเค นี่ กินเบิร์ดก่อนคน อันนี้ก็คือ ขนมที่สีมักกินทุกคน เมจิก เมจิก เซฟเป็นคนในสีมักกินมันแบบบ่หวาน บ่หวานปานใดแล้วก็แบบกินได้เพลินๆเลยสบายๆสีมักเนาะ เวลาใส่บาตรก็คือสิซื้อแต่ของตัวเองมักก็คือนี่ ตัวนี้ก็มักทุกคนเอลเซก็มักอยู่ เซี่ยงไฮ้ทุกคน แซ่บสปอนเซอร์เข้าหน่อยเด้อ <laughs> ขนมเนาะสีมักกิน เอลเซ่เอลเซ่กะ นิยมเลยทุกคนเลยคนลาวเขานิยมกิน สิก็มากินส่วนหลายเป็นของไทยทั้งหมด อืมอืมอืม อร่อย ตอนสีไปซีมังยังบ่กินข้าวทุกคน ไปตอนหกโมงเนาะ หกโมงของเนาะ มาเก้าโมงยังอยากกินข้าว เซี่ยงไฮ้ทุกคน ตอนนี้รสนมรสนมงัว หกสิบพันทุกคน ตรงโอนไหวกับประมาณสามบาท อืม มันมาเกิดเอิม มื้อนี้มีอยู่หกบาททุกคน อยู่ไทยหรือ อยู่บนอื่นทุกคนแม่นอันเพิ่นสิบิณฑบาตอ่ะมันบอก อยู่ลาวกะ อยู่บ้านซะสิฮะตอนช่วงหนึ่งเนาะ ช่วงหนึ่งค่ะเพิ่นบิณฑบาตได้แต่ว่าแบบ คนก็แบบบ่บ่สู้อะนะปานใดสงสัยทุกคนเลยแล้วก็ยกเลิกเด้ยกเลิกแล้วก็พาเดี๋ยวมาใส่คือเก่า แต่ที่เพิ่นก็ไปแหละทุกเสาร์เลย ฮะ แต่ว่ามันอยากหวานอะ เซี่ยงไฮ้ อืม อืมอืม แม่จี้ อร่อย แซ่บบ่หวานปานใด นี่ก็หอมอีกสิมัก รสอื่นก็บ่มักปานใดทุกคนสิมักรสนี้ หลังจากมาบัดก่อน หลังจากมาวัดก็สิมากินขนมมาเนี่ยแต่ละเทื่อ อ่าทุกคน วิธีการใส่บาตรของประเทศลาวหรือว่าของสาวลาวก็จะประมาณนี้ทุกคนเลย บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยหรืออยู่อัน ท้องถิ่นอื่นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้หรือบ่นะ ก็คือไปใส่บาตรก็มีบาตรมื้อนี้ก็มีอยู่หกบาท แต่ละศีลแต่ละศีลแต่ละเทื่อที่ไปก็แบบนั้นทุกคน บางทีเพิ่นก็สิลงมาทางหลุมได้ ลงมาใส่ทางหลุมถ้าว่าแบบคนหลายเนาะอันนี้ก็คือคนน้อยทุกคนเด้อ คนน้อย ประมาณนี้เลยทุกคนเลย ไปทุกคนสิจะได้จบคลิปแล้วเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อทุกคนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนสีขอตัวไปกินขนมก่อนเด้อ <laughs> ยังหลายเติบเลย นั่งกินก่อน ไปก่อนทุกคน <laughs>